สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 13 มิถุนายนพระธรรมเอสราบทที่ 6 7 8 คนศัตรูของอิสราเอลพยายามจะหยุดยั้งการสร้างพระวิหารและฟ้องไปที่กษัตริย์ดาริอัส ดาริอัสได้ตรวจสอบโองการและพบว่าโองการของไซรัสได้อนุญาตให้คนอิสราเอลกลับมาสร้างพระวิหารได้ คดีพลิกดาริอัสกลับมาสนับสนุนคนอิสราเอลในการสร้างพระวิหารและการสร้างพระวิหารจึงดำเนินไปและสร้างจนสำเร็จประชาชนเฉลิมฉลองชื่นชมยินดีและจัดตั้งปัสกาขึ้นอีกครั้งหนึ่งและคนสำคัญอีกคนหนึ่งได้สำแดงขึ้นมานั่นคือเอสราคนที่เข้าใจถึงพระบัญญัติของโมเสสเข้าใจถึงพระคัมภีร์ของพระเจ้ามาสอนประชาชนให้เข้าใจพี่น้องครับเราต้องรู้และเข้าใจในพระคัมภีร์และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เราอ่านพระคัมภีร์ประยุกต์ใช้ด้วยนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ